อยากมีรายได้ไม่รู้จะขายอะไร จะทำอย่างไร ขายออนไลน์ไม่เป็น แต่ถ้าคุณมีใจดาวจะพาคุณทำ
ทำไมถึงต้องเป็น Sharisma เพราะว่าเทรนด์ในเรื่องของสุขภาพเนี่ยเป็นเทรนด์ที่ทุกคนหันมาใส่ใจและดูแลไม่ว่ายุคไหนสมัยไหนนะคะ และจะเป็นแบบนี้ตลอดไปเพราะทุกคนรักชีวิตรักสุขภาพ การที่ดาวเลือก Sharisma เพราะอะไร เพราะ Sharisma เป็นแบรนด์สินค้าเจ้าแรกและเจ้าเดียวณเวลานี้ในประเทศไทยที่เลือกสารสกัดที่ดีที่สุดจากแต่ละแหล่งที่มีผลงานวิจัยรับรอง ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจออนไลน์หรือค้าขายอะไรบนโลกออนไลน์ณปัจจุบันนี้ คุณสามารถเลือก product ได้มากมายหลากหลาย แต่การที่คุณเลือกสิ่งไหน นั่นคือตัวคุณเป็นผู้นำเสนอสิ่งนั้นให้กับคนที่คุณรัก ให้กับคนรอบข้าง ให้กับผู้คนบนโลกใบนี้ ดาวเลือก Sharisma เพราะ Sharisma เลือกสิ่งที่ดีที่สุดใส่ลงไปในผลิตภัณฑ์ ดาวอยากจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดเช่นกันที่ผู้คนหรือลูกค้าจะได้รับ นอกจากผลิตภัณฑ์ที่ดีแล้ว Sharisma เป็นแบรนด์ที่ให้ผลตอบแทนที่ยุติธรรม ดาวจะชวนคุณมาหรือคุณจะชวนใครมา จะไม่มีระบบการกินหัวคิวใดๆทั้งสิ้น มันทำให้เราสามารถชวนเพื่อนมาทำธุรกิจให้เพื่อนมีรายได้ด้วยความสุข เพราะระบบของการทำธุรกิจ Sharisma นั้นเป็นระบบ SLM ที่ไม่ว่าใครจะมาก่อนหรือมาหลัง ได้ผลตอบแทนในเรื่องของราคาเท่ากันทุกคน เพราะฉะนั้นในธุรกิจของ Sharisma ระบบขององค์กรนั้นค่อนข้างชัดเจน หากคุณต้องการกำไรที่มากขึ้น คุณสามารถขายปลีกได้ และคุณสามารถสั่งจำนวนที่เยอะขึ้น เพื่อที่จะมีส่วนต่างของกำไร มีกำไรที่เพิ่มมากขึ้นได้ แต่ถ้าหากว่าคุณสนุกกับการที่ได้สร้างทีมงาน บริษัทก็เปิดโอกาสให้คุณสามารถมีทีมงานได้ การมีทีมงานในระบบของ Sharisma นั้น เปรียบเสมือนกับการที่คุณเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ คุณมีจำนวนในการสั่งการผลิตกับโรงงานที่ผลิตจำนวนเยอะๆ แน่นอนว่าโรงงานย่อมให้ราคาที่พิเศษ เช่นกัน ถ้าคุณมีทีมงานเหมือนคุณมีร้านค้าหลายๆร้านที่คุณเอาสินค้าของคุณเข้าไปสู่ร้านค้านั้น มันทำให้คุณสามารถรวมจำนวนของร้านค้าแต่ละร้าน ร้านนี้สั่ง 100 ร้านนี้สั่ง 100 ร้านนี้สั่ง 100 หากคุณขายปลีกคนเดียว คุณสั่งเพียงแค่ 100 คุณไปสั่งโรงงานผลิต คุณก็จะได้ราคาที่ 100 แต่ถ้าคุณมีร้านค้าอยู่ในมือหลายๆร้าน มี 5 ร้าน ร้านละ 100 คุณมีจำนวนในการไปสั่งโรงงานผลิตจำนวน 500 ชิ้น ก็จะได้ราคาที่ต่างกันระหว่าง 100 ชิ้นกับ 500 ชิ้น ถูกต้องไหมคะ นี่แหละคือกำไรที่คุณจะได้รับจากจำนวนที่คุณสั่งกับโรงงาน ผลตอบแทนที่คุ้มค่ายุติธรรม ขึ้นอยู่กับศักยภาพความสามารถของตัวคุณเองทำไมต้องเลือกมาอยู่ทีมนี้ เพราะว่าทีมของเรานั้นสอนวิธีคิด
ว่า
ไม่ใช่เพียงแค่สอนวิธีการ เรามีพ่อทีมที่เก่ง เรามีผู้บริหารที่เก่ง ที่เป็นเจ้าของธุรกิจมากมาย และประสบความสำเร็จมาแล้ว มาแบ่งปันให้แนวคิดวิธีคิดในการทำธุรกิจกับคุณ เขาจะสอนเทคนิคและวิธีการทางการตลาดมากมายให้กับคุณ และในทีมของเราต่างใครเก่งอะไร ใครถนัดอะไร แลกเปลี่ยนซึ่งกันและกัน ช่วยเหลือกันและกัน ไม่ได้แยกว่าเธอทีมนั้น เธอทีมนี้ แต่คุณจะเห็นการช่วยเหลือที่เราช่วยเหลือซึ่งกันและกันในธุรกิจของ Sharisma มากเป็นความสุขที่ได้แบ่งปัน สนใจที่จะมาร่วมธุรกิจกับ Sharisma สแกน กรอกรายละเอียดและสมัครมาเลยค่ะ หากวันนี้คุณฟังแล้วรู้สึกยังลังเลไม่แน่ใจขอกลับไปทบทวนดูก่อน ก็ยินดีค่ะ เพราะว่าเป็นเรื่องที่คุณสามารถใช้เวลาในการตัดสินใจได้ แต่บอกไว้ก่อนนะคะว่าช่วงนี้เป็นโอกาสของต้นน้ำที่คุณไม่ควรพลาด หากวันไหนที่คุณก้าวพร้อมที่จะเดินเข้ามา ดาวยินดีต้อนรับเสมอค่ะ สามารถทักมาได้ตลอดเวลานะคะ